น้องจับได้ตัวไหนนะคะ
ทำไมถึงอยากมาบอกลุงดิ
สามตัวได้อะไร059
อ๋อจับได้059
2
แต่เท่าที่จำได้นี่สี่หาครั้งละ
สี่หางวดติดเลย
สี่ห้าครั้งโอ้โห
แต่ที่จำ
จับไปลูกจับเลย สาธุ หน้าตาน่ารักมากเลย
อืม
ดูคิ้วซะก่อนที่นะ
ใช่
ปั๊บ หนึ่ง
หนึ่ง
อยู่ตั้งแต่22 เดือน
นี่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ นี่หนูน้อยนะ
ไปเดินไหมลูก
ทำไมถึงอยากมาลูกอ่ะบอกลุงทำไมถึงอยากมา คิดยังไงถึงอยากมาจำนัก
พูดสิ
เป็นจำได้หาเข้า
อื
ทำไมถึงอยากมาลูก
ตาถือเลข
ม
ฮะ
น้องจับได้ตัวไหนนะคะ
ทำไมถึงอยากมาบอกลุงดิ
สามตัวได้อะไร059
อ๋อจับได้059
2
259
อ๋อ
25
259
259โอ้น้องมาจับนะคะปิงปอง
ตรงๆเลย
มันออก 395
ได้ 259
395
แต่ว่าไปจับอยู่ไอ้ อยู่เตาง่อยน่ะได้สามตัวตรงเลย
โน้น
478
478
อ่ะ นี่บอกเสื้ออยู่นี่เหรอ
เนาะมาลองดูที่ว่างวันนี้น้องเคอร์ฟิวหมูกระทะว่ะ
ที่นี่ก็ได้
อยากกินหมูกระทะ
เอา ได้กินนะแสดงว่าออกงวดนี้
ก็จะให้หวยถูกเลยโอ้วันนี้หนูอยากกินหมูกระทะไหมคะ
อยากก็ลูก
อยากไหมคะอืมเขิน
ลากินแล้ว
หลายกินแล้ว
ลากินแล้ว
อืม
เมื่อนั่นอันที่ออก19อยากกินหมูกระทะ ไปซื้อหมูกระทะมากันย่าง
ค่ะ
เห็นเลขอยู่อัน แต่ว่าเลขว่าท่านออกเด้
ค่ะ
อยู่เนื้อไหมพลิกเนื้อขึ้นมา เลข19งามงาม
โอ้
ออกอีหลี
<laughs>
นั่นน่ะเนาะ
โอ
คุณจะให้โชคเนาะ
้ ค่ะ
อยากกินหมูกระทะแม่นไห้โลด
นับได้ไหมว่าให้กี่ครั้งหมดแล้วนี่ให้ถูกกี่ครั้ง
วิบ่แม่นหลายครั้งแล้ว
หลายก็นับไม่ถ้วนเลย
เนาะ
หลายครั้งแล้วเด้
โอ้
หลายครั้งมาก
โอ้ตกตก
แต่เท่าที่จำได้นี่สี่หาครั้งละ
สี่หางวดติดเลย
สี่ห้าครั้งโอ้โห
แต่ที่จำได้ฉันว่าอยากกินหมูกระทะนี่แม่นหรอก
น้องน้องจะให้แบบเน้นไทยเลยใช่ไหมคะ
แม่นเลย
แม่น
ลาวไม่ค่อยเน้น
เล่ากับบ่ค่อยให้ดอกให้ไทย
อ๋อจะเน้นหวยใหญ่เลย
แม่น
อืม
ใช่แล้ว
เน้นให้เลย
ลูกครึ่งบ่
น้องเคอร์ฟิว
อันนี้ลูกครึ่ง
นั่นลูกครึ่งชอบตรงไหนเรียกอะไร
ฮะ
น้องเคอร์ฟิว
เจ้าอยู่ไสไปเดิน
มาน้องจะพาไปจับปิงปองแล้วนะคะ
ฮะ
นี่ น้องเคอร์ฟิว
ลูกครึ่งนะเนี่ย
หึ
ลูกครึ่ง
ขึ้นไทยลาว
อ๋อไทยลาวอืม
สาวลูกครึ่ง
แม่เป็นคนฝั่งโน้นเหรอคะ
ใช่
อ๋อ มาจากที่ไหนกันคะ
ไม่แหง
ฮะ
มันแหงเนี่ย3 โล
อ๋อ
ใช่เนี่ย
<laughs>
เขาเกียร์เขามาประจำเนี่ยเขาอยู่บ้าน
ค่ะ
อยู่ใกล้ครับ
ไอเราอยู่
โอ้มาหอดแล้ว
อยู่ใกล้
ไกลเอ้ยเราอยู่ไกล
ๆน้องเคอร์ฟิวจะให้โชคอีกหรือเปล่านะคะงวดวันที่ 1 มีนา
สาวลูกครึ่งนะครับ
ลูกครึ่งเนาะ
สาวลูกครึ่ง
โอ้ ลูกครึ่งนะคะ
เอาลูกจับ
รอรอรอ
เอารอป้าถ่ายวิดีโอกัน เอาเลยเอา
อืม
จับไปลูกจับเลย สาธุ หน้าตาน่ารักมากเลย
อืม
ดูคิวซะก่อนที่นะ
ใช่
ปั๊บ
หนึ่ง
หนึ่ง
ตัวแรกหนึ่งนะคะ
ตัวแรกหนึ่ง
หนึ่งเด้อตัวแรก
ตัวที่สอง ลงกันมาเลยลูก เลขอะไรเอ่ย
9
9
19
19แล้ว อีกลูกนึง
19นะทุกคน <laughs>
คนกันไป
โตมานี่สวยเลยนะเนี่ย
ครับ ฮะอย่าบอกนะ8
เฮ้ยจริง
เอาจริงๆเลย
198
ไหนคุณแม่หันมาทางนี้นะครับคุณป้าหันมา8โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
เอา
198
โชว์กันหมาได้ลูกเด้อเอามาเลี้ยงเลยลูก <laughs> เอาเมื่อกี้เอามาเลี้ยงดูหน่อยได้อะไรนะ198
198
เอาแล้ว
อันนี้ คนละเพจกับของอาจารย์
198
คนละอันค่ะ
พูดแล้ว
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
ออกไหมลูก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ออกไหม
น้อง
เขิน
น้องเคอร์ฟิวโชว์ด้วยลูกจับโชว์ด้วย
ออกไหมลูกเลขนี้ออกไหม
ออก
ออกเอาพยักหน้าแล้วพยักหน้าแล้ว
ออกพยักพงัก พยักหน้าละ
ออก
เลขเก้าไปทางไหนล่ะฮะ
อืม
จะเลขหก
เอากลับหัวเอา
อันนั้น อ๋อเห็นแต่หก
เอากลับหัวป่ะ
ครับกลับหัวเอา
อ่าค่ะเอากับหัว
ไม่เป็นไรเลขเดียวกัน
19
196
19
198
198
198นะเลขน้อง
อ้าว
ออกไหมลูก
เคอร์ฟิว
ออกไหม ออกไหมคะ
ออกชัดๆไหม
<laughs> พงักหัว
พงกหัวอย่างเดียวอ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อะไรนะคะ
น้ำแม่น้อย
น้อยน้อย198นะคะ หรือว่า168ก็ได้เนาะ น้องเคอร์ฟิวนะคะจับให้แล้ว หลังจากที่น้องนะคะล้วงเนาะงวดก่อนก็ ล้วงได้259นะคะเกือบแตก3ตัวนะคะก็ได้อยู่59เนาะคุณยายได้เนาะ3ถึง4 4ถึง5งวดติดแล้วเนาะคะแม่ที่น้องให้โชค โอ้ ค่ะ ส่วนมากน้องจะล้วงให้ใช่ไหมคะไม่พูด
ค่ะ ไม่พูดจะล้วงให้
บางวันแกก็อยากมาเอง
โอ้อยากมา
อยาก
โอ
มาล้วงอยากมาจับ
้ ชวนมาเลยเหรอคะอยาก
ชวนมาเลย
โอ้แบบว่าอยากแม่อยากมา
จะ
จับปิงปอง
ไปไห ว้อาจารย์น็อตเถอะ
อ๋อไปไหว้อาจารย์น็อตค่ะ
ก็ถามว่า
ภาษาเด็กเนาะ
ถ้าถูกแล้วอยากได้อะไรจะกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะโอ้ อะ ลองดูนะคะว่างวด1มีนาเนาะน้องจะได้กินหมูกระทะอีกหรือเปล่านะคะ
กินไปแล้วหมูกระทะเมื่อคืนเมื่อกี้เนี่ยอยากกินหมูกระทะ
ค่ะ
อันนี้จะกินเอง
เมื่อคืนก็กินไปแล้ว
อ๋อ
แต่ว่านี่อยากได้จักรยาน
อ๋อรอบนี้อยากได้จักรยานที่มาจับได้198โอ้น้องอยากได้จักรยาน นะน้องต้องให้โชคอีกแน่ ก็ตรงกับเลขอาจารย์นอตตี้นะเพราะว่าอาจารย์นอตตี้ก็ปล่อยมาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8
งวดนี้
ใช่ค่ะ8มาอีกแล้ว
198
ค่ะ198 168ก็ได้ค่ะ
ตรงที่
คุณอันนี้เป็นคุณยายเหรอคะ
เป็นคุณย่าค่ะ
อ๋อเป็นย่าอ๋อเป็นย่าน้องหยิบเลขทูบให้ด้วย นะคะนี่เลขทูบเสียงทายนะคะน้องเคอร์ฟิวนะคะเป็นคนหยิบให้กับมือเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า เลขในทูบตัวเลขนั้นจะมีเลขที่ตรงกับที่น้องจับปิงปองหรือเปล่านะคะ มีลุ้นนะคะลุ้นกันงวดวันที่1มีนา67นะคะ คุณย่านะคะไปปักเลขทูบแล้วนะคะนี่น้องเคอร์ฟิวจับให้
ก็จะมาต่อ
724
<laughs> ตอนนั้นที่ออกหาเรื่องนั่นเขาไปต่ออยู่ข้างในนะมัน
แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกพ่อหัวฮะ
อ๋อค่ะใช่ใช่
15อยู่นี่เนาะ
เพิ่นเขียนไว้งวดนี้ก็เขียนอีกแล้ว
ว่าหูได้ว่าเขียนไว้ไหมค่ะจับออกมาเป็นจังสี่เลย
724
จ้ะ
แล้วข้างหลังนะคะนี่
สอง
892อู้เกือบตรงกันเลย
ใกล้เคียง
<laughs> พลาดแค่เลข2เนาะแม่เกือบตรงกับเลขปิงปองน้องเลย
เนี่ยโทรศัพท์เนาะ
อ่ะตัวแรกนะคะ4นะคะ4มาแล้วตัวแรก
นี่ เป็นคือเสียงเพิ่นเอาไปให้ บ่แล้ว
ตัวที่2นะหัวโผล่มาแล้วนะทุกท่าน47นะคะตอนนี้ลุ้นนะคะว่าจะตรงกับเลขที่อยู่ในธนบัตรนะที่คุณแม่เนาะ หรือว่าย่าของน้องเคอร์ฟิวนะได้นำไปต่อเงินนะทุกคน472นี่ตรงกันเลยอ่ะลุ้นนะคะตัวที่3จะตรงกันหรือไม่
รับโอนอย่างเดียวนะไม่
474เกือบตรงกับเลข
เนาะ
ที่เขียนอยู่ในธนบัตรเลยเนาะ เลขที่เขียนในธนบัตรอะไรนะคะ742เนาะ
742
แต่ว่าเลขทูบก็474นะคะ เป็นเลขที่เป็นเลขทูบนะที่น้องเคอร์ฟิวหยิบเนาะยาเนาะ
จ้ะ
คุณย่าน้องก็มาจุดนะคะได้474
สงสัยอันนี้จะเป็นสองตัวล่าง74
อ๋อหนูรู้แล้วแม่ถ้าแปลงเลขอ่ะ24 4 2ตัว
เหรอ
247ก็ตรงอีก
247 ตรงอีก
ใช่ <laughs> ถ้าแปลงเลขอ่ะโอเคค่ะทุกท่านก็
ไอ้เลข
เป็นแนวทาง
ปิงปองจะเป็นข้างบนสามตัว
นี
อันนี้จะเป็น่ข้างล่าง
จะเป็นข้างล่างโอ้47เนาะแม่ อ่ะยังไงก็แนวทางนะงวดวันที่1มีนาคม2567นะคะเลขทูปของน้องเคอร์ฟิวนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ